สวัสดีครับ ไม้ สะสมไม้ใบ บางกะจะนะครับ อี พี นี้นะครับจะมา อ่าครับบอกการ ขยายพันธุ์นะครับ ต้น รวย ไม่เลิกนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ด่างนะ รวยไม่เลิก กับต้น รวยล้นฟ้า นะครับผมรวยไม่เลิกรวยล้นฟ้าเป็นตัวด่างทั้งคู่นะ สำหรับการขยายพันธุ์ ต้น ที่ไม่ด่างก็ขยายพันธุ์เหมือนกันนะครับผมแต่ความด่างมันจะสวยกว่านะครับ มีความสวยกว่านะครับ รวยล้นฟ้าด่าง แล้วก็ รวยไม่เลิกด่างนะครับ วิธีการชำ ง่ายมากครับผม ก็ ตัดใบนะครับผม เอาคัตเตอร์นะ ตัดใบ นะครับเราเลือกใบ ล่างๆนะ ที่เราไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ที่มันไม่สวยหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ ตัดลงไปนะครับ นี่ครับ ให้ได้อย่างนี้มานะครับ นะครับ แล้วก็ตัดอีกใบหนึ่งตัดให้ดูอีกใบหนึ่ง นะครับ สองใบนะอันนี้เป็น รวยไม่เลิกด่างนะ นะครับได้มาสองใบแล้วต่อไป รวยล้นฟ้าด่างนะครับ ก็ตัดเหมือนกันเลย นะครับ หนึ่งใบ สองใบ เอาสักสามใบได้สามใบโอเค สามใบนะครับ ครับอันนี้คือ ใบนะครับ รวยล้นฟ้าด่างนะครับ อันนี้ รวยไม่เลิกด่าง ครับชำ เหมือนกันนะครับสองตัวนี้วิธีการชำเหมือนกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เตรียมดิน เตรียมดินใส่กระถางนะครับที่เราต้องการชำนะครับ ใช้ดินอะไรก็ได้นะครับผม พยายาม ร่วนๆหน่อยนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือ รดน้ำให้ชุ่ม โอเค นะครับ รดน้ำชุ่มแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ ทำการ นะครับ หาไม้หรือหา อะไรก็ได้เศษไม้นะครับก็มาเปิดเปิดทางหน่อยขอบขอบกระถางนะ แล้วก็เอาใบ นะครับ ที่โคนมันนะครับ วางลงไปแล้วก็ดันนิดหน่อย นะครับ ขอบขอบกระถางครับ ปุ๊บ นิดหน่อยให้พิงขอบกระถางก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ว่ารวยไม่เลิกด่างไปแล้วต่อไปรวยล้นฟ้าก็เหมือนกัน ก็ก้านทิ่มลงมา ถ้าสมมติก้านมันยาวเกินไปนะครับก็สามารถตัดได้นะ ตัดให้มันพอดีกระถาง โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขยายพันธุ์ง่ายๆเลยนะครับ สำหรับท่านที่มีแล้วอยากขยายพันธุ์เองนะครับก็ แบบนี้ครับแล้วก็ไปวางไว้ที่ร่มนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกหน่อออกมาใหม่นะครับ น่าจะประมาณเดือนหนึ่ง นะครับ จะแตกมาใหม่ เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นที่ผมทำไว้แล้วนะ อ่า นี่ครับเห็นไหมครับอันนี้คือใบ ใบที่ผมชำนะครับชำใบนะครับ อ่า ผมจะดึงให้ดูเลยว่ามันมีหน่อจริงไหมนะครับ ยังไม่ได้หน่อเดียวด้วยนะดูนะครับสังเกตนะครับ นี่ใบนะครับใบยังติดกะนั่นเลย สิ่งที่คุณจะได้นะครับเห็นไหมครับ โอ้โหสามสี่หน่อเลย เทียบเลยนะครับอันนี้คือ ต้น รวยไม่เลิกด่างครับผม ใช้วิธีการชำแบบนี้ครับชำใบครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ รวยล้นฟ้านะครับ บางใบออกมาเผือกเลย นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูเหมือนกันนะครับ หาอุปกรณ์แงะก่อน ฮึบ โอ้โหเพียบเลย นะครับ นี่คือใบเขานะครับที่ผมชำนะเนี่ยนะใบแม่ที่ชำเห็นไหมครับ สามสี่หน่อเหมือนกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ วิธีการชำนะครับใช้ใบมาชำ ระหว่างต้นรวยไม่เลิกกับรวยล้นฟ้านะครับ จะเป็นด่างหรือไม่ด่างก็ได้ทั้งหมดนะครับวิธีการทำเดียวกันนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับ ดูง่ายๆนะครับ ลองฝึกลองทำกันดู ขอบคุณครับ ไม้สะสมไม้ใบบางกะจะจันทบุรีขอบคุณครับ